สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับช่องบักหล่าหมอนกิ่วนะครับ ปล่อยตัวแล้วนะครับ ปล่อยตัวแล้วนะครับ อดีตนายกเนาะ ออกมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าประเทศไทยมีอะไรแปลกๆเนาะ นะครับ มีอะไรที่น่าสงสัยเยอะแยะไปหมดในขบวนการเนาะ จะเห็นได้ว่าคนที่เป็นคนมีตังค์นี่ก็จะมี เขาเรียกว่าอะไร อภิชนสิทธิ์ใช่ไหมที่เขาเรียกหรือว่าสิทธิเหนือธรรมชาติ <laughs> นะครับ กลับมารับโทษก็โดนลดโทษนะ อภัยโทษไม่ได้ติดสักวันเลยนะ ไม่ได้ติดสักวันเลย เข้าไปนอนโรงพยาบาลนะ ตรวจสอบไม่ได้นะ สุดท้ายก็นะครับ ออกนะ ใช้สิทธิ์นะครับ 1 ใน 3 โอ้นะ แล้วก็หาเขาเรียกว่าอะไรอะหาแหล่งข้อมูลตรวจสอบยากนะ หลายเรื่องหลายราวเนาะนะครับ นี่แหละที่ผมบอกว่าเกี่ยวกับคนมีเงินเกี่ยวกับผู้มีอิทธิพลเนาะนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ จะทำอะไรมันก็ดูเหมือนว่ามันจะดูดีดูง่ายไปหมดนะ มันก็ต่างกับคนจนนะครับ ถ้าคนจนก็จะยุ่งยากหน่อยนะจะเรียกร้องได้โน่นนี่นั่น กฎหมายนะครับ กฎหมายมันก็มีช่องโหว่นะ นี่แหละ มีช่องโหว่ให้คอร์รัปชันกันเนาะนะครับ ก็ว่ากันไปนะ มันจะแก้ไขยังไงใครจะมาแก้นะ คนที่จะมาแก้ก็พอเลือกตั้งเสร็จแล้วก็ได้คะแนนเยอะก็ไม่ได้เข้ามาบริหารนะ มันก็เป็นประมาณนี้นะประเทศไทยนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะพัฒนายังไงเนาะนะครับ ก็ต้องรอชมกันต่อไปนะครับ ก็อยากจะฝากไว้นะครับ คอยติดตามรับชมกันนะครับ ว่าอนาคตข้างหน้านี่นะจะมีการลงถนนไหมใช่ไหมนะครับ ไม่รู้เสื้ออะไรเป็นเสื้ออะไรนะครับ ทุกวันนี้มีเหลืองมีแดงมีเสื้อน้ำเงิน เสื้อม่วง เสื้ออะไรมั่งอีกนะ มีหลายเสื้อนะครับ เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นเกมนะเหมือนเล่นเกมกันนะครับ มันก็เลยไม่มีอะไรโปร่งใสตรวจสอบได้นะ วันนี้ก็จะเห็นได้ว่าคนที่มีเงินก็จะมาพร้อมกับคนที่มีอำนาจนะครับ คนมีอำนาจมาจากไหนอีกล่ะนะครับ มาจากคนที่มีปืน ใช่ไหม คนที่มีปืนนี่พูดอะไรก็น่ากลัวนะ นะครับ มียศถาบรรดาศักดิ์นะ ตอนนี้ก็มีนายพงนายพลเท่าไหร่ละ ในประเทศกี่พันคนนะ ล่าสุดได้ข่าวว่าประมาณ 3,000 คนนะครับ แล้วก็ไปมีส่วนในเรื่องของธุรกิจอะไรบ้างล่ะ เกี่ยวกับพลังงาน เกี่ยวกับอะไรบ้าง โอ้ เยอะแยะไปหมดนะครับ เส้นทางเงินนะครับ รับค่าโน่น รับค่านี่ รับค่านั่นนะ ตรวจสอบยากอีกต่างหาก โอ้ นะ ก็ว่ากันไปนะครับ ไม่รู้อะไรยังไง ตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกนะครับ คนที่มีอำนาจก็จะมีเงินนะ ไม่มีใครกล้าตรวจสอบเท่านั้นแหละนะครับ ตรวจสอบได้ก็ตรวจสอบยาก หรือไม่งั้นก็มีวิธีการที่จะเล็ดลอดออกไปนะ มีช่องว่างนะครับ อย่างที่เขาว่าแหละ นกมีหูประตูมีหน้าต่างนะ ก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ